สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับกชชาทารอตนะคะวันนี้นะคะกชชาก็ นำไพ่ สำรับนี้นะคะเป็นไพ่ทาโร่นะคะที่กชชาช่วงนี้จะใช้บ่อยนะคะวันนี้นะคะเรามาเปิดพลังงานกันนะคะว่าครูไพ่นะคะของเราอยากจะสื่อสารเรื่องอะไรนะคะแต่กชชามีความคิดอยู่แล้วนะคะว่ากชชาจะทำคลิปอะไรนะคะให้กับเพื่อนๆสมาชิกฟังกันนะคะวันนี้นะคะเรามาขอเช็คพลังงานกันก่อนนะคะจากตามหน้าไพ่นะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะในการออกสื่อนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ วันนี้ ว่าครูไพ่อยากจะ ทำเรื่องราวอะไรนะคะสิ่งใดที่ควรปล่อยสิ่งใดที่ควรรับนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ เป็นเรื่องราวของหัวข้อคลิปกันในวันนี้นะคะ สิ่งใดที่ควรปล่อยที่เราควรปล่อยแล้วสิ่งใดที่เราควรรับเข้ามานะคะ เช็คพลังงานกันก่อนนะคะ นี่กระชากขอจับไพ่นะคะ ไพ่ที่เปิดได้นะคะเป็นไพ่ The Empress นะคะ เช็คอีกพลังงานหนึ่งนะคะ ใบที่2นะคะ Ace of Cups ค่ะ สิ่งใดที่ควรปล่อยและสิ่งใดที่เราควรรับเข้ามาใช่ไหมคะชื่อหัวข้อนี้เนาะโอเค อันนี้นะคะโค้ชชาคิดว่า เป็นเรื่องราวของจักระนะคะจักระนะคะของเรานะคะที่ทราบกันดีนะคะ ก็จะมีอยู่7จักระนะคะแต่อันเนี้ย ที่กดชาเปิดไพ่ได้ The Empress นะคะความอุดมสมบูรณ์ความเป็นแม่การเป็นผู้หญิงที่ เธอคนนี้อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีความเป็นแม่นะคะแล้วก็เป็นคนที่สามารถเลี้ยงดู คนอื่นนะคะสมาชิกนะคะได้อีกด้วยนะคะเพราะความเป็นแม่นะคะคือเหมือนกับว่าเธอเป็นคนที่ดูแลใส่ใจคนอื่นได้ดีด้วยนะคะ แต่ในตรงกันข้ามนะคะไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าเธออาจจะดูแลคนอื่นได้ดีจริงแต่บางครั้งอาจจะลืมดูแลตัวเองก็เป็นไปได้นะคะอันนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะคะที่ไพ่บอกนะคะสิ่งใดที่ควรปล่อยและสิ่งใดที่ควรรับเข้ามานะคะสิ่งนี้นะคะบ่งบอกถึงจักระนะคะจักระที่เท่าไหร่คะอันนี้ก็คือ เป็นจักระที่2นะคะจักระที่2ก็หมายถึงว่าเป็นจักระใต้สะดือของเรานั่นเองนะคะ จักระนี้นะคะ The Empress เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรก็คือ การชี้จักระนี้นะคะ ที่กดชาเปิดไพ่เนี่ย เป็นความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ไพ่ The Empress นี้นะคะ ความเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็การให้กำเนิดการสร้างสรรค์นะคะ อาจจะเป็นคุณอาจจะมีการให้กำเนิดนะคะ บุตรอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นแม่ มีความอ่อนโยนในตัวเองนั่นเองนะคะ สามารถดูแลคนอื่นได้ดีนะคะ จักระนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าสิ่งที่ กดชาเปิดได้นะคะ เป็นจักระนี้ที่คุณควรแก้ไขนะคะ เป็นจักระใต้สะดือหรือว่า The Empress นี้นะคะ มันหมายถึงว่า ความสุขนะคะ ความรู้สึกของตัวเราเอง คือการอนุญาตให้ตัวเราเองมีความสุขนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ The Empress เนี่ยมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ถ้าจักระตรงนี้ของเราขาดนะคะ เหมือนกับว่า ความสุขของเราบางช่วงบางตอนเนี่ยมันได้ขาดหายไปนะคะ มันเป็นจักระใต้สะดือนะคะ ความสุขของเราเนี่ยมันขาดหายไปนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือจักระใต้สะดือโดยตรงนะคะ เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าจักระนี้นะคะ อาจกำลังเขาเรียกว่าติดขัดอยู่นะคะ อันนี้นะคะ รู้สึกว่า เหมือนกับว่าจักระเนี้ย ถ้ามันยังติดขัดอยู่หรือว่าตรงนี้นะคะ ก็บอกว่าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณไม่กล้ารับความสุข หรือกำลังรู้สึกผิดที่ กำลังให้ตัวเราเองอะได้พัก หรือว่าได้มีความสุขนะคะ อันนี้ทำไมเชื่อมโยงกันแบบนี้ หรือว่าต้องแก้ไขตรงนี้ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ที่กดชาเปิดจักระนี้ได้นะคะ มันเหมือนกับว่า บางครั้งอ่ะ คุณน่ะ ไม่กล้าที่จะมีความสุขเต็มที่ เหมือนกับว่าจิตใจของคุณน่ะ อยากจะมีความสุขนะคะ กดชาใช้คำว่าเราดีกว่าเนาะ มันจะได้เป็นแบบรวมกันเลยนะคะ เหมือนกับว่าบางทีอ่ะเราอ่ะอยากจะมีความสุขนะคะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะความสุขนั้นน่ะ มันไม่ได้เต็มที่ มันไม่ได้แสดงออกมาตัวตนของเราจริงๆประมาณนี้นะคะ หรือความรู้สึกผิดบางอย่างที่เรา ต้องพัก บางทีมันเหมือนกับว่า คุณเคยไหมคะว่าถ้าหากว่าเราอ่ะ มีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะทำงานหน้าที่การงานใดก็ตาม มันเหมือนกับว่าบางทีร่างกายเราอยากพัก แต่ว่าเราจะรู้สึกผิดว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำตรงนี้ ไม่ได้ทำจุดนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า เราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องทำหรือว่าสานต่อสิ่งตรงนั้น อันนี้แหละค่ะ เหมือนกับว่า ร่างกายอะอยากพัก อยากมีความสุขประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เราถ้าหากว่าเรา พักตรงนี้นะคะ เราก็จะเหมือนกับขาดช่วงอะไรไปบางตอนนะคะ เคยไหมคะ เคยเป็นไหม แล้วก็ เหมือนกับว่ามีความคิดคือจักระนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ด้วยตนเองด้วยนะคะ มันจะเหมือนกับว่า แล้วมันก็เป็นพลังที่ว่าต้องแก้ไขในเรื่องของ การเหนื่อยใจ ทั้งที่อยากทำอะไรบางอย่างด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะเหนื่อยนะคะ แต่คุณก็อยากทำสิ่งนั้น แต่คุณ เหมือนกับว่าคุณยังไม่ได้ลงมือหรือยังไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้ มันก็มีด้วยนะคะ จักระนี้นะคะ เป็นจักระที่ดูแลคนอื่นได้เก่ง แต่ว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองหรือว่าเลี้ยงดูตัวเอง ที่โค้ชชาบอก ตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะ เหมือนกับคุณเป็นคนที่ดูแลใส่ใจคนรอบข้าง สมาชิกในครอบครัว คนที่คุณรักก็ตามนะคะ แต่ว่าบางครั้งคุณใส่ใจพวกเขาจริงนะคะ แต่คุณต้องกลับมาหันมาดูแลตัวเอง นี่คือจักระที่2ก็คือจักระใต้สะดือนั่นเองนะคะ มันบ่งบอกถึงอารมณ์ของตัวเราเองนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ คือคุณอาจจะมี หรือว่าเราเนี่ยนะคะ ส่วนรวมเนาะ ส่วนรวมก็คือเราอาจจะมีความรู้สึกที่ขาดนะคะ ขาดหรือไม่อิ่ม ไม่เติมเต็มตรงด้านนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า พลังงานของเรานะคะ มันถ้าจุดตรงใต้สะดือใช่ไหมคะ จักระเนี่ย มันก็เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความสัมพันธ์ที่เราดูเหมือนกับว่าเราไม่เต็มอิ่ม เราไม่ เขาเรียกว่าอะไรคะ ยังขาดทางด้านอารมณ์ทางด้านนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะคะของจักระนี้นะคะ และวิธีเยียวยานะคะ ที่โค้ชชา จะบอกตามหน้าไพ่นี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ มันเป็นในเรื่องของ เราต้องแก้ไขใช่ไหมคะ วิธีเยียวยาก็คือดูแลตัวเองเหมือนกับว่า เราดูแลลูกคนหนึ่งนะคะ ดูแลตัวเราเองอย่างอ่อนโยน ไม่เร่ง แล้วก็ไม่กดตัวเองนะคะ อยู่กับร่างกายของเรานะคะ เราอาจจะ อยากจะพักผ่อนนะคะ ร่างกายของเราโดยการอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ทำสปาให้กับตัวเราเองก็ได้นะคะ หรือว่ายืดตัวเหยียดตัวเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาราบิกนะคะ หรือว่าเราเปิดเพลงนะคะ แล้วเราก็เต้นได้นะคะ มันก็เป็นการพักผ่อนนะคะ เป็นการวอร์มร่างกายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ บริบทของร่างกายเราทั้งหมดเลยนะคะ ทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือความคิดสร้างสรรค์ โดยที่อาจจะไม่ต้องสวยก็ได้นะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำแล้วเราได้ทำนะคะ อย่างเช่น เราอาจจะเปิดเพลงเต้นนะคะ เบาๆ หรือว่า การร้องเพลงนะคะ ถ้าหากว่าเราชอบนะคะ เราก็ผ่อนคลายด้วยเสียงเพลงในการร้องเพลง เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ช่องคาราโอเกะเนี่ยค่ะ ในมือถือก็มีนะคะ เราก็อาจจะผ่อนคลายทางด้านนั้นมั่งก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็คือไพ่ก็บอกมาตามนี้นะคะ เหมือนกับว่าให้เราทำสิ่งที่สร้างสรรค์ โดยที่ไม่ต้องสวยหรู แต่ว่าเราได้ทำเนี่ยค่ะ ก็คือการเปิดความสุขให้กับตัวเราเองนะคะ หรือว่าแก้ไขจักระใต้สะดือจักระที่2นั่นเองนะคะ แล้วก็พูดถึงตัวเองนะคะว่า ให้พูดกับตัวเองนะคะว่าฉันสมควรได้รับความสุขโดยที่ไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวดนะคะ คุณต้องพูดกับตัวเองบ่อยๆนะคะว่าฉันน่ะสมควรที่จะได้รับความสุขโดยที่ไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด อันนี้มันเป็นเหมือนถ้าหากว่าเรา มันก็จะเป็นเหมือนพลังงานใช่ไหมคะ ที่เราจะดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะ หรือว่าให้กับจักระของเราใต้เป็นจักระที่2ที่ว่าอยู่ใต้สะดือนะคะ อันนี้เราสามารถเหมือนกับว่าเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะ ตรงนี้ก็ด้วยนะคะ เช่นกัน แล้วต่อมานะคะ อันนี้นะคะที่กดชาเปิดได้ เป็นไพ่8ถ้วยใช่ไหมคะ ไพ่8ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงการจากลา การเดิน ก้าวไปข้างหน้านะคะ ละทิ้งเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าถ้วยมันอยู่ข้างหลัง ละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ออกไป จากความรู้สึกของเรา นะคะ อะไรที่มันดูวุ่นวายไม่จำเป็นนะคะ ให้เราละทิ้งหรือว่าปล่อยวาง ปล่อยไว้ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีผลกระทบอยู่ที่จักระต่อมานี้ก็คือจักระที่4 หรือว่าจักระหัวใจนั่นเองนะคะ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะคะ มันเหมือนกับว่าเรามีเงาในเรื่องของ ความ เขาเรียกอะไรคะ ในเรื่องของ จักระคอนะคะ เล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เพราะว่าไพ่Ace of Cups เนี่ยเปิดมานะคะ ทำไมไพ่นี้ ถึงได้เปิดมาใช่ไหมคะ ก็คือการเดินทางออกจากสิ่งที่เคยผูกพัน มันรวมกันด้วยนะคะ สิ่งที่เราเคยผูกพัน ความอิ่มที่ไม่ได้อิ่มจริงนะคะ และอาจจะอินกับเรื่องราวบางอย่างบางตอนนะคะ ในชีวิตของคนเรามันก็ต้องมีนะคะ มันเป็นความอิ่ม ใช่ค่ะ มันอิ่ม อิ่มในใจ อิ่มเอมใจ แต่มันไม่ได้อิ่มจริง มันเป็นการอิ่มแบบเหมือนกับเราหลอกตัวเองอะนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ไพ่ก็ ขึ้นโชว์เลยว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องปล่อยนะคะ ปล่อยสิ่งที่มันตรงเนี้ยมันไม่จำเป็น หรือว่ามันเป็น พันธะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้อยู่ข้างหลังเรานะคะ เป็นการยอมปล่อยแม้จะยังมีความรู้สึกอยู่นะคะ คือปล่อยอะค่ะ แต่ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกอยู่ข้างในใจของเราอยู่นะคะ มันก็ไม่ได้ผิดนะคะ ไพ่บอกนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ คืองานของหัวใจที่ชัดมากเลยนะคะ จักระที่4นี้ ไม่ใช่ไม่รักนะคะ แต่เป็นการรักตัวเองมากพอที่จะไม่ฝืนนะคะ ตามเนื้อไพ่นี้นะคะ จักระนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ คือเป็นในเรื่องของจักระหัวใจนะคะ หรือว่าจักระที่4นั่นเองนะคะ วิธีเยียวยานะคะ ที่ไพ่แนะนำนะคะ ที่โค้ชชาบอกนะคะ Ace of Cups นี้นะคะ อนุญาตให้กับตัวเองนะคะ เสียใจอย่างมีศักดิ์ศรี ก็คือเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเรารู้นะคะ เราเสียใจนะคะ ในเรื่องของ ความที่ ความพันธะอะไรของเราก็ตามนะคะ ที่มันผูกมัดเราไว้ เราเสียใจใช่ เราก็เสียใจ เราก็ปล่อยออกมาในความเสียใจนั้น ไม่ต้องไปเก็บ ไม่ต้องไปกดมันนะคะ แล้วก็เขียนหรือระบายออกมานะคะ เป็นหัวข้อหรือว่าเป็นตัวหนังสือก็ได้เช่นกันนะคะ ว่าฉันขอขอบคุณทุกบทเรียนนะคะ และฉันขอคืนพลังหัวใจให้กับตัวเองนะคะ พูดแค่นี้ค่ะ หรือว่าเขียนออกมาก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็หายใจลึกๆนะคะ หายใจลึกๆ เหมือนกับให้เราสูดลมหายใจลึกๆที่หน้าอกเรานะคะ แล้วก็ปล่อยออกมานะคะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าพูดไม่ออกนะคะ เราก็พูดออกมาอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือจุดที่จักระคอเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วนะคะ มันก็จะเป็นสเต็ปต่อไปก็คือจักระคอนะคะ ก็คือสรุปนะคะ จักระเนี้ยที่กดชาเปิดไพ่ได้2ใบก็คือ The Empress ใช่ไหมคะ จักระใต้สะดือที่เราจะต้องแก้ไข การเลี้ยงดูตัวเอง ความสุข ความอ่อนโยน แล้วก็ Ace of Cups นะคะ เป็นจักระหัวใจ การปล่อยวาง การเยียวยา ความผูกพันอะไรต่างๆก็ตามที่มันเป็นบทเรียนสอนเรา ความผูกพันเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราจะต้องปล่อยออกไปนะคะ ไพ่กำลังบอกคุณนะคะ ให้กลับมารักตัวเองอย่างจริงจัง แล้วอย่าแบกความรู้สึกนั้นนานนะคะ เหมือนกับว่าให้เราปล่อยไปนะคะ เมื่อไพ่ Ace of Cups ขึ้น อันนี้คือเป็นการแก้ไขจักระของเรานั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เรื่องราวเนี้ยมันลึกมากนะคะ ที่โค้ชชาจะอธิบายนะคะ ถ้าหากว่าเราเจาะลึกนะคะ มันก็ลึกไปจริงๆนะคะ เพราะว่าแก่นแท้เนี่ยของจักระเนี่ย มันก็คือมันต้องเยียวยาใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่า ถ้า เรานะคะ เราเป็นสมมุตินะคะว่าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็ทำหน้าที่ที่ดีของการเป็นแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นลูกเป็นครู หน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบ แต่ว่าพอถึงคิวตัวเองนะคะ ไพ่ The Empress เนี่ยนะคะ อันนี้คือจักระใต้สะดือนะคะ อันนี้กฎชาติจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเราจะรู้สึกผิด หากว่าเราต้องได้พัก ได้ซื้อของให้กับตัวเอง หรือเลือกความสุขให้กับตัวเองเนี่ย มันจะรู้สึกผิด อันนี้คือเราต้องแก้ไขในเรื่องของจักระใต้สะดือนะคะ แล้วก็ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ที่เรามีแล้วยังปล่อยออกมาไม่เต็มที่นะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับจักระใต้สะดือเช่นกัน เพราะกลัวว่า ไม่พอดี กลัวเสียเวลานะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ บาดแผลนะคะ อันนี้เป็นจักระใต้สะดือนะคะ อันนี้เป็นเชิงลึกนิดนึงนะคะ มันเกิดจากการเติบโตที่ต้องโตเร็วนะคะ รับผิดชอบก่อนวัยนะคะ คุณอาจจะ เรานะคะ เราหรือคุณอาจจะมีหน้าที่นะคะ ที่ต้องรับผิดชอบก่อนวัยนี่หมายถึงว่า บางบริบทนะคะ เราอาจจะต้องทำงานใช่ไหมคะ ตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะคะ บางท่านนะคะ ทำงานตั้งแต่อายุ 18 19 20 นะคะ อย่างกฎชาเนี่ย กฎชาทำงานตั้งแต่อายุ 18 เลยนะคะ ก็ทำงานเรื่อยๆมานะคะ อันดับแรกอะ กฎชาก็ทำงานเป็นพนักงานห้าง เป็นแคชเชียร์ค่ะ ที่กฎชาทำนะคะ แล้วก็ไต่ขึ้นมา คือจะเปลี่ยนงานนะคะ ก็จะมีงานที่กฎชาเคยทำนะคะ กฎชาทำได้นะ ก็คือเป็นเซลล์ขายประกัน แต่ว่าไม่ได้ออกไปพบลูกค้านะคะ ก็คือโทรนะคะ อยู่ใน call center นะคะ ขายประกันนะคะ เป็นบริษัทหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็ขอสงวนชื่อนะคะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะคะ ก็ผูกกับบัตรเครดิตนะคะ อันนี้ก็คือ เหมือนกับว่าเราขายความฝันให้เขา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขามีเงินเดือนให้เรานะคะ แล้วก็ มีเงินเดือนตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปสอบนะคะ ตัวแทนนะคะ ที่จะทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ เราต้องมีบัตรนะคะ ต้องไปสอบนะคะ ที่คปภ.นะคะ สอบเป็นตัวแทนนายหน้าชีวิต นายหน้าวินาศภัยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะ หรือเราจะต้องถูกสอนมาว่าต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทนนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็เลยเกี่ยวกับจักระตรงนี้ด้วยนะคะ มันเหมือนกับว่า เราต้องเข้มแข็งต้องอดทนใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าความสุขบางอย่างเนี่ย มันต้องอดทนต้องเข้มแข็งก่อนนะ ก่อนที่จะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอะไรก่อนประมาณนี้นะคะ จนร่างกายเนี่ยเรียนรู้ว่าความสุขอ่ะมันคือสิ่งที่ต้องรอ คือต้องรอไปก่อน นะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่อนุญาตให้มีตอนนี้ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือ เป็นหัวข้อของจักระใต้สะดือนะคะ การเยียวยาที่ถูกจุดนะคะของจักระใต้สะดือก็คือทำในสิ่งที่ไร้ประโยชน์แต่มีความสุข โดยที่ไม่ต้องอธิบายเหตุผลให้ใครได้รู้นะคะ อยู่กับร่างกายของเรานะคะ อาบน้ำช้าๆ แต่งตัวเพราะเรารักตัวเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อหน้าที่ของเรา พูดกับตัวเองวันละครั้งนะคะ 1ประโยคนะคะว่าฉันมีค่าพอที่จะได้รับความสุขโดยที่ไม่ต้องแลกกับอะไรเลย อันนี้คือมันเป็นเหมือนกับอะไรนะ กฎแรงดึงดูดนะคะ เหมือนกันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของจักระที่4กับจักระหัวใจตรงนี้นะคะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ แก่นลึกมันเนี่ย ปัญหาตรงนี้นะคะ คือไพ่ก็จะบอกว่า เขาเรียกอะไรคะ การเดินทางออกจากสิ่งที่ไม่อิ่ม แม้จะยังมีความรู้สึกนะคะ คืออะไรที่มันไม่ได้เติมเต็มให้กับตัวเราเอง ให้กับหัวใจเราอะนะคะ เราอาจจะเดินออกจากสิ่งที่มันไม่อิ่ม มันเหมือนกับว่าบางครั้งอะ สิ่งที่มันล่วงเลยผ่านมาแล้วนะคะ แต่เรายังมีความรู้สึกอยู่นะคะ อันนี้คือจักระหัวใจ เข้าใจทุกอย่างนะคะ แต่เหมือนกับว่าเรายังไม่ยอมวางหรือว่ายังวางไม่ลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจักระหัวใจนะคะ แล้วก็ไพ่กำลังบอกว่าคุณรู้นะคะ ว่าความสัมพันธ์น่ะ บางบริบทหรือบทบาทบางอย่างอ่ะ มันไม่ตอบโจทย์ ไม่ตอบโจทย์กับใจของเราแล้วอ่ะ แต่เรายังรู้สึกผิด ถ้าจะปล่อย ประมาณนี้มันเหมือนกับว่าเรายังปล่อยไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว มันก็เป็นอดีตใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณออกจากทางกายแล้วอะ แต่ว่าใจอะมันยังผูกกันอยู่อะ ผูกตรงนี้ก็คือจักระหัวใจ ใจมันยังวนยังคิดถึงยังเสียดายอะไรประมาณนี้ค่ะ โทษตัวเองตลอดเนี่ยเขาเรียกว่าจักระหัวใจ เหมือนกับว่าคุณน่ะให้อภัยคนอื่นได้นะคะ แต่ว่าคุณน่ะลืมให้อภัยตัวเอง นี่ก็คือเหมือนกับว่าการให้อภัยตัวเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราอะยังไม่ได้เลือกที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นนะคะ ก็คือจักระหัวใจนั่นเอง ถ้าในเรื่องของไพ่นะคะ Ace of Cups ตรงนี้นะคะ จักระหัวใจเนี่ย คือบอกว่าฉันไม่ได้โกรธใครนะคะ ให้พูดกับตัวเองนะคะ ฉันไม่ได้โกรธใคร ฉันแค่ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง บาดแผลของจักระหัวใจนะคะ ก็คือ มักจะเกิดขึ้นจากที่เรารักจริง ทุ่มจริงนะคะ อดทนจริง อันนี้เรื่องคือแล้วก็จะลืมไปว่าความรักที่ดีอ่ะไม่ควรทำให้เราอ่ะเดินหายไปจากตัวเราเอง การเยียวยาที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ฝืนหรือว่าการให้อภัย ยอมรับนะคะว่าการจากลาแบบอ่อนโยน ให้ความรักเป็นไปอีกแบบรูปแบบหนึ่ง เหมือนกับว่าเปลี่ยนสถานะนะคะ เขียนหรือพูดในใจแล้วว่าฉันขอบคุณทุกความรู้สึกและฉันอนุญาตให้หัวใจของฉันน่ะได้พัก อันนี้มันเป็นการอ่อนโยนแล้วก็ปลอบประโลมตัวเราเองด้วยนะคะ หายใจเข้าลึกที่หน้าอกแล้วก็ปล่อยออกมาช้าๆ มันเป็นช่วงปลดพลังงานของเรานะคะที่ค้างโดยที่ไม่ไปขุดอดีตขึ้นมานะคะ ความเชื่อมโยงนะคะของจักระเนี่ยสำคัญนะคะ อย่างเช่นจักระสะดือนะคะ คุณอาจจะไม่กล้ารับความสุขใช่ไหมคะ จักระหัวใจคุณจะไม่กล้าปล่อยความผูกพันแบบเก่าๆ อันเนี้ยมันเป็นข้อสรุปนะคะว่าจักระทั้งสองเนี้ยมันแตกต่างกันแบบไหนนะคะ โอเค วันนี้คลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้โค้ชชาก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะ กับการในเรื่องของจักระนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ได้รับทราบกันด้วยนะคะ ว่าจักระของเราเนี่ยมันมี7จักระนะคะ แล้วสิ่งไหนที่เราควรแก้ไข มันก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ฟังไว้ก็เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ เราจะได้รู้นะคะว่าเราควรจะทำเช่นไร ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกแบบนี้นะคะ The Empress นะคะ นั่นคือจักระใต้สะดือ ถ้าเรามีความรู้สึกแบบAce of Cups นะคะ ก็นั่นก็คือจักระหัวใจ ก็คือจักระที่4นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จบลงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กดชาด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ และกดชาจะสรรหาในเรื่องราวดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับฟังอีกนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ